โจทย์เก่าโจทย์เก่ากูยิงตรงกลางอะกูไม่แคร์กูไม่แคร์อะ
กูสัตว์กลาง กูลง
นี่ไอ้ยาเป็นใครลงเลย
อยู่
ว่าเราต้องเอาตุ่นวะ
มันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้วตุ่นเหี้ย
โอ้กูจะโยนระเบิดอยู่แล้ว กูโดนโกโกวา อุ้ยรอดรอดรอด แต่มึงไม่รอดไอ้น้อง แต่ไม่รอดว่ะ
โอ้ยเลือด3,000ให้มันรอดเถอะอีสัตว์
โอ้ยแม่มึงดีมเอพีไม่เด้งเลย
แม่มึงไอ้เหี้ยเรื่องโคตรเยอะ
เอาแกะเอาแกะ กูหยอกกูหยอก
เหี้ย
กูอย่าเชื่อกูกูหยอก
เหี้ยดูดิเหี้ยไม่ลงสนามรบแล้วมาโค้ดไอ้เหี้ยล้มทีดิ
แหม
เลือดกูเหลือ27
ตายคอร์รัปชันด้วยนะ
เฮ้ยเฮียจ่าโดนบึ้มจ่าโดนบึ้ม
ไม่เป็นไร
ไอ้ขวัญที่พี่ไว้ไอ้ขวัญที่พี่ไว้ สวยสวยน้องตายได้พี่ห้ามตายเว้ย
จะระเบิดแล้วตรงกลางไอ้ขวัญ
เออกูทำตัวอ่อนแออยู่เฮียตูนมันเมอ ไอ้ตูนมันเมอเพื่อน
ไอ้คาเหลือหนึ่งคน แล้วไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยรีซีทอีตัด
ไม่เป็นไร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 
มึงดวงดีเกินไปแล้ว
โอ้เฮียคอนฟิว
ล้มค่ะ
มึงไม่ตายใช่ไหมไอ้เหี้ย
ต่อไปมึงขายอีลูกท้อ
โอ้ยไอ้เฮีย
โอ้มันเอากามา
ขวัญ
โอ้ยล้มล้มลินระบายลายบุย
โอ้ ตายกูตาย เออกูล้มไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่เป็นไรกาเว้นเว้นเว้น เออ
ว่าจ่าจะไม่เอาจริงอะนะจ่าว่าจ่าไม่เอาจริงอะนะ
เฮียโอ้ชุบเฉย ถ้ามีซับลิงสวยๆอ่ะ
ไอ้เฮีย
พูดไปงั้นแหละสัตว์
โอ้ยดี14 วิ
โอ้โดนหลับอีกแล้วไอ้เหี้ย
เก็บอันให้พี่ด้วยนะน้องเก็บออกกินให้พี่ด้วยนะน้อง
โอ้
พี่ขอแค่เฉิดฉาย
ยพี่ทองพี่ทองเจ็บหนัก พี่ทองมอบ
ฮิวไม่ได้อะฮิวไม่ได้คอนฟิว
คิดอ๋อมึงคิดไม่ได้หรอ
ไม่ได้15 วิคอนฟิว
เฮีย
ฆ่ากูเถอะ
ได้ ข้ามไง
เอีย
โอ้มึงบอกให้เป็นข้าไม่รู้ผิดนะเนี่ย อีกกี่วิอันนั้นจะหมดว่าสาม
เฮียจะหมดแล้วเนี่ย12 13วิอะ
เกิดมาไอ้ชาย โอ้เฮียแกะแม่ง
โอ้
โอ้โหมันควรจะเอาตัวนี้ก่อนเลยเอามึงก่อนก็ได้
ไม่อยู่เพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ไปไม่ถึงว่ะ
เคลียร์คอนฟิว
ไอ้เฮีย confuse หมดเลยไอ้สัตว์
เฮียมันไม่ได้เก่งเฮีย กูลงคลิป
เออ
เฮียคำว่ามันไม่ได้เก่งอะ
โหดเกิน
บึ้ม สัตว์
ไม่ได้เก่งไอ้สองไม่ได้
ไม่ได้บึ้ม
ถูกต้องถูกต้อง
เก่ง เนี่ยมึง60หรอคาแม่งยังติดหายตัวไอ้ขี่ม้านะ
เฮ้ย ไปเพื่อนแล้วเรามึงเฉิดฉายไอ้ที่นี่ไม่หลบไอ้ที่นี่โง่นะ จะได้ขับดิจะได้ขับดิไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่อันธพาลกูไม่ใช่อันธพาล ล็อกแก่ดิล็อกแก่ดิ แก่มันบางแก่มันบางไอ้น้อง ไอ้เชี่ยนี่ไม่ตายเหรอ เรื่องมึงไอ้เหี้ย
หลอกแมวอีเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โอ้โอ้ไม่ skill อะเด้
มันจับดิสลูดอีกแล้ว
ไว้ เผาไหม้เผาไหม้เผาไหม้จะได้เลี้ยวเพื่อนเลี้ยวด้
โอ
ิ
โอ้มึงดูด้วยมันเลี้ยวได้ไหมเนี่ย เว้ยมึงตายเลยเว้ยไอ้สัส เออเออไม่ตายเอาตายเฮีย เอากาดิ ปาเคโอดิเออยิงดี
จะได้เฮียบึ้มแกะบึ้มแกะจะได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เรามา รับ
กูคำนวณก่อน นี่ไงโอ้ what the fuck
โอ้ยไม่ซับใต้เลยอ่ะลูกอีสัตว์ รอดได้ไงวะ
ช่วย
แปลก
โดนโดนโดน
กันหน่อยเออช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
แปลกๆละ
เฮีย
มึงสับคอนฟิวอีกแล้วแป๊บนึงนะคีย์ไม่ได้
เอ้ยเกิดดิ ไม่มี skill อ่ะ กูไม่ไหวอ่ะไม่มีเลือด
สไตล์มีอยู่นู้น
มันเนี่ย confuse เนี่ย
เอาคอนฟิวสไตล์ใส่ สภาพคนนี่
เฮียมันขี้ไอ้สัตว์ confuse อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องตื่นมาซับแล้วจะได้
เออเออยาวไปยาวไปรอ
เฮีย
เฮีย
รอก่อนรอก่อน
ตื่นมาซับไอ้ให้โดนสองอ่ะเฮียกูช่วยมึงได้เพื่อน
ก็เฮียมึงยังติดชาอยู่เลยเดี๋ยวเกิดแล้ว
ตื่นมาดิเฮีย
ตื่นมาแล้วตื่นมาแล้วตื่นมาแล้ว ไม่มีซับมาดีกดไปแล้วไอ้สัตว์
เฮีย เพื่อน
โอ้โหไม่ตาย ต้องเอากาวอ่ะ ซับลิงอยู่เปล่า
เฮ้ยชนะฮ่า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 
นี่
รอด
เฮ้ยสายฟ้าฟาดเหรอเดี๋ยวพวกกูฟาดเลย
ไอ้บ้าฟาดมึงทอย
เฮียกูลงคลิปกูลงคลิปเฮียอย่าตีกู
กูเหนื่อย
กูเฮียอะไรอีสัตว์
เออไม่เซ็นเซอร์เลยนะ ปอลอไม่ได้มีเจตนาจะดิสเครดิตผู้ใดแค่เป็นจ่ายเลย ผมขอพูดไว้นะครับถึงทีมนั้นว่าผมไม่เคยเกลียดกันมาก่อนนะครับแต่แค่มันเป็นสนามรบเฉยๆผมก็แค่คนอังกฤษที่จะปกป้องประเทศจากชาวเยอรมันเท่านั้น เออเจอมันอีกแล้วเหี้ย เฮียเฮีย
เอ้ยไอ้เฮียดูไปเฮียกูกดคลิก